ค่ะ สวัสดีค่ะชาวโซเชียล เรามาต่อกัน นะคะที่สวัสดิ์ห้าสิบ อันใครใครสะกดแบบไหนก็ก็เลือกเอาสักทางนะคะ แต่กุลพัฒน์จะชอบแบบนี้นะคะ หรือบางทีอาจจะสวัสดิ์ไปยันน้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ คือพยายามทำให้มันสั้นกระชับเรียกง่ายๆ เดี๋ยว เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวตอนคนเขาลงรายละเอียด เดี๋ยวเขาก็คงไปดู เอ๊ะ สะกดแบบไหนมันแคชชี่ที่สุดนะคะ ดูแล้วเตะตา ก็อาจจะสวัสดิ์ไปยันน้อย ห้าสิบ <laughs> ก็ได้อาจจะไม่ ไม่เป็นเวอร์ชัน Kunlaphak อ่ะ เวอร์ชันนี้ก็อาจจะดูรุงรังอะไรเงี้ยนะคะ สะกดยาก อ่ะ นะคะ เวลาพิมพ์ Q QWERTY เนี่ยนะคะ พิมพ์ที่หน้าจอมัน <laughs> พิมพ์ยาก อ่ะ นะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็ ก็คือไอเดียคือของชาม อ่ะ นะคะ หลายไอเทม ซอยย่อย เป็นงบ อ่ะ ที่ว่าจ่ายเป็นสวัสดิ มา มาจากเงินสวัสดิการ อ่า ภาครัฐนะคะ เดือนละหมื่นกว่าบาท ให้กับคนที่ไม่ได้ทำงาน แล้วก็เลยไม่ได้เสียภาษีอยู่บ้าน ถูกกระจก ซึ่งอย่างที่ชาวโซเชียลน่าจะพอรู้ บางคนก็เอาเวลาแบบว่ามาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้เป็นโจรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแม้กระทั่งทำตัวเองให้เป็นโจร มานั่งขโมยนู่นนี่นั่นของจากบ้านคนที่ทำงานเสียภาษีนะคะ ตรงนี้มันก็จะแบบเป็นความแบบไม่ยุติธรรมว่าแบบเอ้าเดี๋ยว ฉันเห็นเธอมีสองมือสองเท้าเหมือนฉันเลย และฉันก็มั่นใจว่าเธอมีสมองด้วย ทำไมเธอไม่ต้องทำงาน กี่เดือนแล้วอะ ฉันเห็นเธอว่างงานมาหลายเดือนแล้ว แล้วทำไมฉันต้องทำงานเสียภาษีมาหลายปีแล้ว แล้ว แล้ว แล้วมันคืออะไร และถ้ามีคนแบบเธอ เธอเพิ่มขึ้นในสังคมไปเรื่อยๆ มากขึ้นมากขึ้นอีกหน่อย ฉันก็ต้องเสียภาษีหลังอานหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นสิ เพราะว่าเพื่อจะได้เลี้ยงคนไม่ให้มีผลิตภาพ เราให้นั่งถูกระจกอยู่กับบ้านกินใช้นะคะ กินดื่มอะไรว่าไปใช้เน็ตใช้ไฟนะคะ ต้องกินต้องใช้ทุกวันแต่ไม่มีผลิตภาพตอบแทนกลับคืนให้สังคม เราก็จะรู้สึกเอ้ยอันนี้มันไม่แฟร์ ดูแบบว่าทำไมเขาไปดูเป็นอภิสิทธิชนงานการไม่ต้องทำ นะคะ ทีนี้ค่ะ บางคนชอบมาโวยวายบอกว่ามันดูยุ่งยาก ว่าต่อให้ร้านไฮเปอร์มาร์เก็ตนะคะ สีเขียวๆ เขียวสดใสกับเขียวแบบว่าเขียวใบไม้อะไรเงี้ย ใบไม้แสงสว่าง หรือร้านไหนก็ตาม ร้านไฮเปอร์มาร์เก็ตติดแอร์เนี่ย ถึงเขายอมแยกใบเสร็จให้ เพราะว่า อ่า ตรงนี้ อ่า ถ้าใช้สบัดห้าสิบต้องแยกใบเสร็จนะคะ อ่า อะไรว่าไป อ่ะ ทีนี้มันเป็นเรื่องของการบริหารเงินค่ะ คือเงินภาษีประชาชนทุกบาททุกสตางค์กว่าจะจัดเก็บได้เนี่ยนะคะ มีความยากลำบากค่ะ นะคะ หนึ่งเลยเงินเนี่ยนะคะ ต้องแบบว่า โอ้โห เต็มเงินปี ปีภาษีก่อนนะคะ แล้วก็ให้ยื่นแบบออนไลน์อะไรว่าไปเสียภาษี คือเงินภาษีเนี่ยแต่ละบาทแต่ละแต่ละสตางค์เนี่ยมันไม่ได้ลอยลงมาจากฟ้า <laughs> นะคะ มันต้องมาจากคนทำงานเสียภาษีมาจากหยาดเหงื่อแรงงาน บางทีเราทำงานกลับไปเหนื่อยๆกลับไปถึงบ้านเนี่ยนึกว่าจะได้พักปรากฏเอ้าตายแล้วทูน่าสเปรดฉันหายไปครึ่งแก้ว ครึ่งถ้วย ฉันทำไว้เมื่อเช้าหายไปครึ่งถ้วย เราก็เฟล เออ ว่าเราทำงานเสียภาษี อ้าวทำไมเป็นเช่นนี้ อ้าว อะไรคือความเป็นธรรม อ่ะ นะคะ แล้วมัน มันดูเหลื่อมล้ำ ตรงที่ว่าอะไรอ่ะ ตกลงเธอไม่ต้องทำงาน แล้วเธอก็ไม่ต้อง ไม่ ไม่คิดพยายามจะขวนขวายไปหางานด้วย แล้วลูกหลานก็เลยถูกระจก แล้วก็ใจฟุ้งซ่าน วันดีคืนดีก็เริ่มขโมยทูน่าสเปรดเพื่อนบ้าน อันนี้คืออะไร เพราะฉะนั้นเงินภาษีตรงนี้ต้นทุนมันเยอะ นะคะ กว่าจะจัดเก็บแล้วก็ต้องเข้าไปอยู่แถวสักที่อ่ะ อาจจะแถวกระทรวงการคลัง แถวกรมบัญชีกลางอะไรก็ตาม อันนี้ไม่มีข้อมูลในมือนะคะ ในมือมีปากกาค่ะ <laughs> นะคะ แล้ว แล้วพอถึงปีอ่า แล้วครม.อะไรเงี้ย ถึงเวลาก็ต้องทำแผนเสนอขอไปนะ แล้วรัฐสภาก็ต้องมานั่งโหวตอีก ทุกคนรัฐต้องจ่ายเงินเดือนนะคะ ท่าน ท่านนายกเอ่ย ครม.เอ่ย พวกนี้ได้เงินเดือนจากภาษีประชาชนหมด กี่หมื่นกี่แสนว่าไป ท่านสสสวด้วย ต้องโหวตผ่านงบประมาณเพื่อเอามาใช้ ถ้างบส่วนนี้ต้องเอามาจ่ายเงินสวัสดิการไปเรื่อยๆเนี่ย คือเงินภาษีแต่ละบาทมัน มันต้นทุนมันเยอะ นะคะ เพราะฉะนั้นสวัสดิห้าสิบเนี่ย อ่า Kunlaphak มองว่าตรงนี้ต้นทุนมันเยอะ เพราะฉะนั้นเอามาใช้เนี่ย ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะคะ สมมติ สมมตินะ เรายื่นเงิน ห้าพัน เป็นเงิน เงินสดสภาพคล่องสูง หรือเงินเสมือนเงินสด เช่นเป็นอะไรสักอย่าง wallet เนี่ย <laughs> นะคะ อย่า อย่าด่ากันเลยนะคะ อันนี้เป็นเสรีภาพในการแสดงออก ไม่ชอบปล่อยผ่านค่ะ พอให้ไป ห้าพัน ปุ๊บ สิ่งที่มีสภาพคล่องสูง อย่างที่ Kunlaphak เคยใช้สิทธิชมโดยสุจริต โดยชอบธรรมไปหลายรอบแล้วนะคะ บางครั้งบางคนก็คุมมือไม่อยู่จริงๆ แถวบ้านเรียกสติขาด ขาดสตินะคะ เปลี่ยนเป็นเหล้าขวดละห้าร้อยค่ะ อ่า เขาบอกโอ้ยเหลืออีกตั้งเยอะ อ่า สรุปคือเป็นเหล้าอันหนึ่ง เป็นไวน์อันหนึ่ง เป็นเบียร์ลังหนึ่ง อะไรเงี้ย นะคะ ทุกท่านเข้าใจใช่ไหมคะ อะไรที่มันสภาพคล่องสูง แล้วเขาจะไปเปลี่ยน convert เป็นอะไรล่ะ เปลี่ยนเป็นหมู เป็นไก่ เป็นผัก ของที่กินได้ หรือไปเปลี่ยนเป็นเหล้า แล้ว แล้ว ทุกท่านเข้าใจใช่ไหมคะ เหล้าหนึ่งขวด อ่า เหล้าหนึ่งขวดประกอบด้วย ภาษีสัมพสามิต อ่า เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ว่าไป ที่เหลือเป็นน้ำเหล้า <laughs> เพราะฉะนั้นตรงนี้เหล้าหนึ่งขวดไม่ได้เป็นค่าเหล้าล้วนนะคะ แต่มีอย่างอื่นเจือปน คือมีภาษีสัมพสามิต มีค่าขวดแก้ว ค่าการตลาด ค่าฉลาก ค่ากล่องนะคะ <laughs> ค่าขนส่งก็จะไปถึงเชลฟ์ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นของสภาพคล่องสูง เอ้ย ถ้าเป็นเงินสภาพคล่องสูงเนี่ย แล้วเขาไปเปลี่ยนแบบนี้ใครจะรับผิดชอบ แล้วเขาแบบโอ๊ย เหล้าขวดนี้ได้มาโดยง่าย free money easy money อ่า นะคะ เจดื่มแหลก แล้วเจก็เมาแล้วขับ เอา มีคนตายใครรับผิดชอบ อันนี้คือเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมนะ เราก็ต้องแบบสภาพคล่องเนี่ย ถ้าเป็นประเภทของใช้ของชำจำเป็นเนี่ย ไม่ว่ากัน ซึ่งจริงๆ ไอเดียที่ Kunlaphak เคยพูดไว้อาจจะแบบถี่สุดคือทุกสามวัน อ่ะ อาหารจะได้สดใหม่ อันนี้เดี๋ยวไปต้องไปคิดหาวิธีนึงอีกทีนึงว่า สาม สี่ ห้า หรือเปล่า สวัสดีห้าสิบ สาม สี่ ห้า คนหนึ่งใช้ถี่สุดได้ไม่เกิน ไม่ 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 ต้อง ต้องตั้งแต่สามวันขึ้นไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ที่พูดไว้คือ คือจะได้ฝึกบริหารเงินบริหารเวลา เพราะอย่างเงี้ยเหล้าขวดหนึ่งห้าร้อย อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ทุกท่านเข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าคุณซื้อผักกาดหอม ในถุงพลาสติกใสนะคะ อ่ะ จึง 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 อ่า <laughs> สมมตินี่เป็นถุงพลาสติก อันเนี้ย สามสิบบาท สามสิบบาท เงินห้าร้อยซื้อได้กี่ถุงคะ ศูนย์ตัดศูนย์ แป๊บนึงนะ สาม <laughs> สามหนึ่ง เท่าไหร่นะ หนึ่งทดสอง สิบหก ซื้อได้สิบหกถุง ซื้อผักสลัดเช่นเนี้ยได้สิบหกถุง กับเหล้าหนึ่งขวด เหล้าหนึ่งขวดเนี่ยนะคะ พอไปอยู่กลางวงเหล้า อ่า เพื่อนฝูงคุยกันสองคน คืนเดียวหมดได้ แต่ถ้าเป็นผักสิบหกถุง มนุษย์ทั่วไปนะคะ เราไม่ได้กินผักวันละสิบหกถุง <laughs> นะคะ เราอาจจะกินวันเว้นวันอะไรเงี้ย ถือว่าเรา support คนให้ทำอะไรดีๆต่อสุขภาพ ไม่ดีตรงไหนนะคะ อ่า เราเอาเงินภาษีมาใช้เนี่ย สภาพคล่องสูงผิดปกติเนี่ย เราเข้าไปใช้ผิดทาง บุหรี่สมมติซองละแปดสิบ แหม แล้วเราไม่จำกัดวงเงิน ไม่จำกัดเพดานอะไรเลย มันจะดีหรอคะ อ่า อย่างเงี้ยนะคะ เราจะเออให้เงินเขาใช้ฟรีๆ แบบง่ายเกินไปไปทำไม นะ แล้วเขาขับรถชนตายแล้วครอบครัวเขามีคนพิการมีคนตายไปใครรับผิดชอบ อันนี้คือจริงๆเป็นความห่วงใยนะ อ่ะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเงินภาษีอ่ะเอามาใช้ไม่ใช่เรื่องผิด แต่พอมันผิดหมวดเนี่ยโอ๊ยมันรับผิดชอบยาก สมมติอันนี้เป็นบุหรี่ เอาถามว่าใครรับผิดชอบล่ะ แล้วกลายเป็นสุดท้ายก็นำมาสู่มะเร็งปอด อ่า นะคะ ถุงลมโป่งพอง ก็ต้องมาเสียค่ารักษาพยาบาลเยอะๆๆๆๆๆอีก อ่า เราก็จะรู้สึกไม่โอเค เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยให้เห็นภาพผัก สามสิบ บาท สลัด สามสิบ บาท อันนี้เห็นจริงๆนะ เออ ไปเห็นมาจากร้าน ร้านไฮเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งไม่พูดชื่อนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าโฆษณาแฝง <laughs> นะคะ พอดีโดนอย่างนี้ด้วย กุลพักโดน โดน <laughs> เขาทำอะไรไม่ดีใส่นะคะ น้ำมะเขือเทศกระป๋อง ลองไปหาข้อมูลในโลกโซเชียลได้นะคะ เราก็แบบว่า fail fail นิดนึงว่า เอ๊ะ เดี๋ยวฉันไปซื้อของ ทำไมฉันโดนเอาอะไรใส่ให้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความห่วงใย นะคะ เราเอาเงินภาษีมาใช้ ตรงนี้เป็นตัวเลขกลมๆนะ เป็นตัวเลขกลมๆ คือเดี๋ยวต้องมาดูงบ งบพอไหม อันไหนทำได้ทำไม่ได้ Kunlaphak ข้อมูลในมือมีไม่มากพอ แต่ตรงนี้เรากำลังพูดถึงความสภาพคล่องสูงอะ ความสภาพคล่องสูง แล้วก็เงินใช้ถูกหมวดไหมนะคะ เงินถูกหมวด ถ้าใช้ถูกหมวดมันก็โอเคอะ เขาซื้อผักมา สมมตินะ เขาแบบ โอ๊ย ฉันไม่สน เขาก็มาส่งคล้ายๆคนบางคน ประชดซื้อมา ห้าถุง ปรากฏกินไปถุงนึง ฉันไม่กินละ เออ เหม็นเขียวมาก <laughs> อ่ะ เขาก็เท่ากับว่าเขาใช้โควต้าเงินภาษีไป ช่วยไม่ได้ เราเตือนคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดค่าอัลกอริทึมเนี่ยสามารถบังคับได้ว่าไม่ซ้ำไอเทม เช่นอันเนี้ยผักสลัด อ่า หนึ่งถุง ผักกาดหอม อีกถุงหนึ่งเป็นผักสลัดคอสนะคะ อีก อีกถุงหนึ่งเป็น เรดโอ๊ก อย่างเงี้ย อ่ะ ซื้อสามถุงสามแบบ อันนี้อาจจะพอได้ แต่ถ้าแบบผักกาดหอมสามถุงเลยอย่างเงี้ย คนทั่วไปเขาจะไม่กินแบบว่าเยอะกันขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้า ถ้าท่านใดชอบกินอัน อันนั้นขอโทษด้วยนะคะ ถ้าท่านใดชอบกินขอโทษด้วย แต่ส่วนตัวไม่ได้ พิสมัยผักเช่นนั้นขนาดนั้นนะคะ ก็กินแหละ แต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้กินแบบว่าเยอะๆเยอะๆ สิบหกถุงใน ในคราวเดียว เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นเลยว่าสภาพคล่องกับจำนวนเงินเนี่ย เราต้องระวังการให้เงินฟรีๆ free money easy money เนี่ย แล้วคุณไม่คุมหมวดนะคะ แล้วดันไปให้สิ่งที่ ที่มีสภาพคล่องสูงเกินไป แล้วใครจะรับผิดชอบ เราต้องไม่ลืมนะคะ หลายคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต มีหนี้สองล้าน สู้แล้วรวย เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ถึงจุดหนึ่งเคลียร์หนี้ได้ เซ้งร้านสองคูหาได้ สองมือสองเท้าเท่ากัน มีสมองเหมือนกัน สิ่งที่ทำให้ต่างคือความขยันขันแข็งนะคะ โอกาสบางคนก็อาจจะบอกโชคด้วย ทำเลด้วยอะไรด้วยนะคะ และการรู้จักบริหารเงิน เช่น โอ๊ย เนื้อร้านนี้ต้นทุนแพง เอามาทำก๋วยเตี๋ยวแล้ว เอ้ย ไม่ได้ โห ต้องไปซื้อตั้งไกลต้นทุนแพง เสียค่าขนส่งเยอะ ซื้อเนื้อร้านใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวดีกว่า แล้วเออ จะได้ไม่ต้องเสียค่าขนส่งเยอะ อ่ะ อย่างเงี้ย คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาก็ต้องแบบคิดเยอะนิดนึงนะคะ เรื่องเงินมันแบบ อ้าว ไม่งั้นไม่ ไม่เข้าใครออกใคร บางคนแบบว่า โอ๊ย สั่งแบบว่าสมมติอยู่โซนนนทบุรี สั่งเนื้อวัวจาก จากสมุทรปราการอะไรเงี้ย วิ่งมา เจ็ดสิบ กิโลเมตร พร้อมรถติด ค่าขนส่งบะลืมฮึม อ่า สู้ซื้อเนื้อจากนนทบุรีเลยง่ายกว่า อ่า อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เขาประสบความสำเร็จ หนึ่งในที่สิ่งที่ factor ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จเนี่ย Kunlaphak เข้าใจว่าเป็นเรื่องของการที่ว่าเขามีอิทธิบ-อิทธิบาทสี่ คือรู้จักแบบว่ามีฉันทะพอใจกับงาน วิริยะมีความขยันหมั่นเพียรนะคะ อ่า ฉันทะวิริยะจิตตะใส่ใจในงาน ลูกค้าชอบไหมคะ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ รสเค็มไป อ่า หวานไป เขาก็ไปปรับ แล้วก็วิมังสา อ่า นะคะ มีการคิดนู่นนี่นั่นไต่ตรอง อ๋อ คิด อ๋อ แล้วก็เอามา อ่า พัฒนาร้านพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็ขอทำวิทยาทานในส่วนของสวัสดิ์ห้าสิบ เช่นนี้นะคะ ว่าจริงๆเป็นความห่วงใย เราอยากให้เขาเนี่ยรู้จักการบริหารเงินเวลา การขนส่ง การเดินทางไปซื้อของ เขาจะได้แบบ อ๋อ เออ เนาะ ตรงนี้เงินเขาอุตส่าห์ให้มา อ่ะ เราก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ ไปหนึ่งทริป ซื้อผักผลไม้เนื้อสัตว์ข้าวเคิร์อะไรเนี่ย ซื้อกลับมาได้กี่อย่าง อ่ะ แล้วต้องเก็บกินกี่วัน แล้วเก็บในตู้เย็นสดใหม่ได้อีกกี่วัน จะโดน เอ่อ คนหวังดีประสงค์ร้ายยิงแอปใส่ให้เนื้อเน่าๆในตู้เย็นไหม อ่ะ อย่างเงี้ยทุกอย่างมันต้องคิดนะคะ อ่ะ นะคะ อ่ะ ก็ยกเป็นตัวอย่างนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อชาวโซเชียลนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ